สัจธรรมข้อต่อไป You cannot control circumstances. You never intended to control circumstances. You intended to discover unconditional love. คุณไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆรอบตัวคุณได้ และคุณก็ไม่เคยจำเป็นหรือตั้งใจที่จะมาควบคุมสถานการณ์ต่างๆ คุณแค่มาตั้งใจที่จะมาค้นพบความรักแบบไม่มีเงื่อนไข You intended to discover a way to feel good no matter what. สังเกตนะครับความเขาขยายความคำว่าความรักแบบไม่มีเงื่อนไข คือคุณเนี่ยตั้งใจมาที่เนี่ยในโลกเนี่ยเพื่อที่จะค้นพบหนทางที่จะรู้สึกดี ไม่ว่าอะไรก็ตาม because you have the facility เพราะคุณมีเครื่องมือในทำการทำสิ่งนั้น You have the power คุณมีอำนาจ You have the ability to focus และอำนาจนั้นก็คือคุณมีความสามารถในการโฟกัส เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ มันดีมากเลย เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเร่าร้อนพยายามจะไปแก้สถานการณ์ตรงโน้นตรงนี้อะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาพยายามที่จะวิ่งเต้นโน้นนี้โน้นนี้แก้ภายนอกหมดเลย แต่ว่าจริงๆมันไม่เคยจำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเลยเพราะคุณจริงๆคุณแก้แก้สถานการณ์แก้คนอื่นไม่ได้หรอกคนอื่นเขาเป็นเขาก็มีเอ่อมีวิถีคิดของเขาหมดเลย คุณไม่สามารถที่จะวิ่งเต้นสถานการณ์รอบตัวพยายามควบคุมหมดทุกอย่างได้ แต่คุณมาที่เนี่ยเพื่อค้นพบความรักแบบไม่มีเงื่อนไข นั่นก็คือ ถ้าทุกสิ่งมันเกิดขึ้นแล้วคุณก็รู้สึกกดีกับมันได้ เพราะว่าอะไร เพราะเรามีอำนาจที่จะไปมองทางอื่นได้ เราจะอะไรที่เกิดขึ้นอ่ะมีอำนาจที่จะไปมอง รู้สึกดีกับในบางเรื่องเรื่องอื่นได้กูไปโฟกัสที่อื่นแล้วกันพูดง่ายๆแปลว่าอะไรทุกในในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ย ให้พูดให้มองเฉพาะเรื่องที่คุณรู้สึกดี พูดแต่เรื่องนั้นเยอะๆพูดถ้ามีสองเรื่องในสิบเรื่องอะที่มันดีอะก็พูดแต่สองเรื่องนั้นจนมันขยายแล้วเดี๋ยวมันจะขยายผลเองมันจะเริ่มโตขึ้นเวลาคุณพูดแต่เรื่องสมมุติว่าคุณมีลูกสามคนมีคนหนึ่งอะที่คุณรู้สึกดีกับเขาหรือว่าเอ่อ ลูกแต่ละคนอ่ะพูดงั้นอาจจะไม่แฟร์ลูกแต่ละคน มีข้อดีของเขาที่คุณมองเองตัวคุณเองอะนะมองเห็นแล้วสบายใจทุกผมไม่ได้อยากให้ตัดสินเพราะมนุษย์เราชอบตัดสินว่าอันนั้นดีไม่ดีแต่ผมว่าเอาที่คุณดูแล้วสบายใจอะอย่างเช่นลูกคนแรก แปดสิ่งคุณดูแล้วมันไม่ขัดใจจังเว้ย แต่มีสองสิ่งที่เขา ทำแล้วดีก็พูดแต่เรื่องนั้นเขารู้สึกดีเราก็รู้สึกดีอีกแปดสิ่งก็ ลืมๆมันไปบ้างพูดอาจจะสอนสั่งสอนตักเตือนสักครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ ถ้าเขาทำ ตามที่เราสอนแล้วก็เริ่มพัฒนาขึ้นมานิดนึง ก็พูดเลย ชมเลยอะไรที่คุณพูดมันจะขยายผลอันนี้ก็ทำได้กับทุกความสัมพันธ์นะครับทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาคู่สมรสเนี่ย ดีที่สุดเลยอย่าพูดในเรื่องที่ไม่ดีที่คุณไม่สบายใจไม่ชอบพูดแต่ในเรื่องที่คุณ เนี่ยเขาถึงพูดอับราฮัมฮิกส์ถึงสอนในเรื่องของ unconditional love ก็คือ รักแบบไม่ต้องมีเงื่อนไขอะเวลาเขาเรารักใครเนี่ยเวลา คุณรักลูกเงี้ย แล้วต้องมามีเงื่อนไขบอกว่าอ่ะลูกต้องทำแบบนี้นะ พ่อถึงจะรักแม่ถึงจะรักอันนั้นน่ะรักมีเงื่อนไขแล้ว หรือมันเหมือนกันถ้าพ่อแม่ของเรา พ่อแม่ของคุณ เอ่อหรือว่าใครก็ตามผมผมเห็นตัวอย่างนี้บ่อยมากเลยว่าเพราะผมสอนลูกศิษย์เยอะแล้วเขาก็มาบอกผม บางทีพ่อแม่ มีเงื่อนไขมา ต้องทำอย่างนี้นะเดี๋ยวพ่อรักมากขึ้น แม่รักมากขึ้น อันนี้ไม่เรียกว่าเป็นเด็กดีนะถ้าไปทำแบบนี้ถ้าเปลี่ยนศาสนาไม่ใช่เป็นเด็กดีนะถ้าไม่ถ้าถ้าทำตามไม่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 ทำตามที่ศาสนากฎต่างๆของศาสนาเลยตามที่แม่เชื่อแล้ว ลูกไปไปฝ่าฝืนหรือไปนับถือศาสนาอื่นแม่ไม่รักแล้วนะ อันนั้นคือเงื่อนไขละ เงื่อนไข แต่ละความรักที่แท้จริงคือรักแบบไม่มีเงื่อนไข รักลูกต้องรักลูกแบบไม่มีเงื่อนไขและเหมือนกันตัวเองคุณควรจะรักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไขคือ รู้สึกดีได้ทุกสถานการณ์ unconditional love ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหาเรื่องอื่นผมผมให้กฎเกณฑ์ฝึกนิสัยอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับทุกคนฝึกนิสัยอย่างงี้ง่ายๆ เวลา รู้สึกตัว train ตัวเองแบบนี้ผมก็ train ตัวเองแบบนี้ตลอดเวลาพูดเรื่องอะไรแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย คลื่นความความรู้สึกความดีความรู้สึกดีของเรามันตกลงไปว่ะ เปลี่ยนเรื่องพูดทันที พูดเรื่องอื่นทันทีคิดเรื่องอื่นทันที คุณ train ตัวเองนี้บ่อยๆเนี่ย สักพักหนึ่งคุณจะแบบจูนเลยตัวเองเร็วมากเลยคุณจะสังเกตตัวเองเร็วมากเลยแล้วคุณก็จะกลับไปห้วงแห่งความสุขตลอดเวลา แล้วเนี่ยชีวิตคุณก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วคนอื่นก็จะมองคุณเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างแห่งความสุขเป็นตัวอย่างแห่งรอยยิ้มเป็นตัวอย่างแห่งแห่งการที่เป็น เอ่อเป็นความหวังให้กับเขาอะว่า อ๋อแบบนี้ก็เป็นได้แบบนี้ก็มีได้มีอารมณ์ดีได้มีความสุขได้ตลอดเวลา ผมอยากจะให้คุณลองฝึกดูนะครับเทรนตัวเอง เรื่องที่ไหนไม่ชอบไม่ต้องไปโฟกัสมัน เวลาคุณไม่โฟกัสอะไรเดี๋ยวมันหายไปเอง เวลาคุณโฟกัสอะไรสิ่งไหนมันขยายขึ้นนี่เป็นหลักสัจธรรมของโลก ลองดูนะครับ Stay happy ครับทุกคน